รถคันนี้เคยทำการถอดลูกสูบแหวนออกมาทำการล้าง เพราะว่าแหวนมันติดตุยคาร่อง หลังจากที่ลงคลิปไปก็มีคนบอกว่าถ้าถอดเสือสูบลูกสูบแหวนออกมาทำการล้างแล้ว รถมันจะกินน้ำมันเครื่องมากกว่าเดิม มิหนำซ้ำนะครับ ยังมีบางคอมเมนต์บอกว่ารถจะกินน้ำมันเครื่องมากกว่าเดิม และควันไม่ไหล เอ๊ะ มันเป็นยังไงอะ เป็นช่างยังไงเนี่ย รถกินน้ำมันเครื่องทำไมควันมันจะไม่ไหล เพราะว่าเดิมทีควันมันไหลท่อไอเสียมันเปียก อ่า เดิมทีควันมันไหลท่อไอเสียมันเปียก ถ้าหากว่ารถกินน้ำมันเครื่องมากกว่าเดิม มันก็ต้องเป็นรถขายหมูปิ้งสิ ถูกต้องไหม นะ มันขัดแย้งกันกับคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่เม้นเข้ามา และทำให้นะครับ หลายๆคอมเมนต์บอกว่ารถมันจะกินน้ำมันเครื่องมากกว่าเดิมนะครับ อันดับแรกเลย เดี๋ยวเราไปเทียบนะครับ ในเรื่องของปลายท่อกันก่อน อันดับแรกนะ เราไปเทียบเรื่องของปลายท่อนะ อ่า เราจะสังเกตได้นะครับ อันนี้ปลายท่อนะครับ แต่ของเดิมมันจะเปียกใช่ไหม แถวนี้บริเวณนี้นะ อ่า แล้วในคลิปเดิมเราเอามือ นะ แค่เอาแตะเข้าไปนะครับ มันก็เปียกออกมาเห็นไหม ความแตกต่างกันนะครับ อันนี้รูดแล้วนะเนี่ย รูดกดเลยนะ ถ้อยเสียมันเริ่มแห้งแล้ว หลังจากที่เราใช้งานไปหนึ่งเดือนนะครับ ถ้อยเสียมันเริ่มแห้งแล้วนะครับ เพราะว่าเราทำเครื่องรอบที่แล้วด้วยเวลาที่จำกัดของเราทั้งเราวิ่งไปซื้อชุดตัวดันทรงดันโซ่อะไรเนี่ยนะครับ มาประกอบด้วยล้างลูกสูบแหวนด้วยนะครับ มันทำให้เราไม่มีเวลาไปเผาท่อ เพราะว่าอ่ามันต้องจบภายในวันเดียว เราไม่ได้เผาท่อนะครับ เราไม่ได้เผาท่อดูจากสีได้เลย ถ้าเผาท่อสีมันก็จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ สีท่อมันก็จะไม่เป็นแบบนี้ ทีนี้นะครับเรามาดูกันนะครับ อ่าเดี๋ยวจะหาว่าก็ยังว่าเลยไอ้คนพวกติ อ่าคน พวกไอ้คนที่มันชอบติมันก็จะติอยู่วันยังค่ำติเรื่องอะไรรู้ไหม อ่าติในเรื่องของว่าถ้าเราถ่ายคลิปแบบนี้ก็บอกว่าเราเอาน้ำมันเครื่องมาเติมก่อนแล้วค่อยถ่ายออกให้ดูนะครับ ก็อ้าวก็ช่างมันนะครับ คนมันจะ พูดก็ปล่อยมันพูดไป อันนี้เหล็กวัดน้ำมันเครื่องเดี๋ยวเราทำการเช็ดก่อน นะครับ เช็ดก่อน เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะ อันนี้ยังมีขี้ดินอยู่นะ ยังไม่ได้ทำการเช็ดใดๆทั้งสิ้น นะครับ ทุกท่านนะ ก็ดูสภาพรถใช้งานก็แล้วกันหนึ่งเดือน นะครับ จะกี่พันโลก็ช่างแหละ ใช้ในแถวนี้มันไม่เกิน สองพัน สามพัน โลหรอก นะครับ อันนี้วางลงไปเฉยๆนะ วางลงไปเฉยๆ แล้วก็เราก็จะดึงรถมา ดึงรถมาให้มันตั้งเก้าสิบองศาเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าล้อหน้า <laughs> ล้อหลังมันมันไม่ค่อย balance กันนะครับ อ่ะ เราถือซะว่าเราตั้งเก้าสิบองศาแล้วเอาโดยคร่าวๆนะครับ อ่า โดยคร่าวๆนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ่า เอาตรงนี้แล้วกัน ผมจะเอามาแปะตรงนี้นะ เนี่ย นะครับ อ่า เห็นไหมมันมีน้ำมันเครื่องนะครับโดยปกติแล้วนะครับรถคันนี้ทุกๆหนึ่งเดือนเวลามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องมันจะเหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยซีซีประมาณนี้หนึ่งร้อย สองร้อยซีซีไม่เกินนี้หรอกนะครับหลังจากที่ เรานะครับทำการถอดล้างลูกสูบแหวนไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าน้ำมันเครื่องนะครับมันจะเหลือกี่ซีซีนะครับอ่ะตรงนี้นะครับ อ่าโอ้ยมือเดียว มือเดียวมือเดียวพี่น้อง <coughs> ลมทับเจ้าของซะน้อง <coughs> โอ้ยคือขันแน่นเถอะละ เจ้าของได้ขันเนี่ย นะครับ คลายแล้วนะครับอันนี้ยังไม่มีร่องรอยของการคลายเด้อเดี๋ยวจะหาว่าเราคลายไปเช็คอะไรก่อนหน้านี้นะครับคนมาติมันก็ติอยู่วันยังค่ำแหละนะครับคนมือไม่ถึงมันก็เถียงเราอยู่วันยังค่ำคนอื่นที่เขาทำการล้างลูกสูบแหวนแล้วกินน้ำมันเครื่องน้อยลงหรือไม่กินเลยนะครับเขาก็ทำกันเยอะแยะแต่คนที่ทำแล้วไม่หายนี่ทำไมมันไม่ดูเราแล้วเอาไปพิจารณาฝีมือตัวเองนะครับทำไมมันชอบติ <laughs> นะครับอ่าถูกไหมผมพูดถูกไหม วุฒิภาวะของทางความคิดของคนเรานะครับอ่าดูแล้วคนอื่นทำได้ตัวเองทำไม่ได้ก็ต้องเอาไปพิจารณาตัวเองถูกต้องไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทำการคลายก่อนนะครับโอ้ยผมก็ไม่ได้ถือก๊อกแก๊กมาด้วยสินะครับ ร้านก็ยังไม่ได้จัดเลยไม่ค่อยได้เข้าร้านเพราะว่าช่วงนี้ขาไม่ค่อยดี นะอ่ะนะครับทนหน่อยทนหน่อยนะครับเดี๋ยวจะถอดหัวเทียนให้ดูนะครับว่าหัวเทียนมันจะแห้งลงแค่ไหนเพราะว่าเราล้างไปตอนที่แล้วเราก็ไม่ได้เปลี่ยนหัวเทียนนะเนี่ยยังของเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวขอถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนให้เพื่อนๆได้ดูก่อน โอ้ย น็อตคือยาวแท้ น็อตคือยาวแท้ นะครับ อ่ายาวๆไปเลยไม่ต้องตัดนะครับคลิปไม่ตัดเลยนะครับถ้าตัดถ้าตัดคลิปปั๊บเนี่ยพวกก็จะหาว่าเราไปตัดคลิปมาลงมาหลอกอะไรอีกแหละนะครับเราจะไม่ตัดคลิปเลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่าเพราะว่ามันเป็นคลิปถ่ายสดจริงๆนะครับอืม ตรงนี้นะครับอ่ะ น่าจะออกแล้วล่ะนะครับอ่ะ มาดูกันนะครับว่าจะมีน้ำมันเครื่องเหลือมากน้อยแค่ไหนนะครับเนี่ย นะครับจากเดิมที่นะครับเหลืออยู่ประมาณร้อยซีซีอันนี้เกินร้อยแล้วนะ ที่ไหลออกมาเกินร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับถ่ายให้ดูถ่ายให้ดูนะครับ อ่า นี่ดูซิว่าน้ำมันเครื่องจะเหลือมากเหลือน้อยหนึ่งเดือนผ่านไปนะครับหลังจากที่เราได้ทำการนะครับเราได้ทำการอถอดลูกสูบแหวนออกล้างจากรถที่ควันไหลเป็นรถขายหมูปิ้งถึงขั้นท่อไอเสียเปียกเป็นน้ำเลย นะครับตอนนี้นะครับท่อไอเสียมันก็แห้งไปแล้วนะครับก็ดูน้ำมันนะครับก็จบละไม่ต้องสืบนะครับหายไม่หายนี่แหละนะครับสำหรับคนที่ อ่า คอมเมนต์นะครับในด้านลบนะครับคอมเมนต์ในด้านลบว่าถอดลูกสูบแหวนถอดเชื้อสูบออกทำการล้างลูกสูบแหวนแล้วประกอบกับรถมันจะกินน้ำมันเครื่องมากกว่าเดิมอันนี้ทำไมอ่ะจากเดิมทีเคยเหลือหนึ่งร้อยซีซีทำไมตอนนี้เหลือเต็มสเต็ปเหมือนเดิมนะครับถามว่ารถนะครับมันกินน้ำมันเครื่องไหม ตามมาตรฐานของเขาเขาระบุมานะครับว่าทุกๆ หนึ่งพัน กิโลเมตรน้ำมันเครื่องจะหายไปประมาณหนึ่งร้อยซีซีเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับนั่นหมายความว่า อ่ามันต้องหายอยู่แล้วนะครับแต่มันจะไม่หายไปเกินกว่าครึ่งหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้เต็มถาดปกติเห็นไหม เต็มถาดปกตินะครับหลังจากที่เราได้ทำการนะครับอ่าล้างลูกสูบแหวนไปแล้วนะครับหมดแล้วเนี่ยเอียงรถแล้วเนี่ยหมดแล้ว นะครับเอียงรถมาแล้วหมดแล้วนะครับทีนี้นะครับอ่าเราก็จะทำการถอดนะครับตัวตัวหัวเทียนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าหัวเทียนนะครับมันจะเปียกหรือมันจะแห้งมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับการถอดล้างลูกสูบแหวนนะครับอันนี้ยังไม่ได้เคลียร์ร้านเลย นะครับมีแต่ไปกับไปช่วงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราถอดดูหัวเทียนด้วยนะครับมันจะแห้งมันจะเปียกไหมนะครับถามว่า จะให้มันแห้งเหมือนรถใหม่เลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าอ่าตัวนี้ อ่าเขาทำเครื่องมาก็จะปีหนึ่งแล้วล่ะนะครับทุกท่านจะปีหนึ่งแล้วนะครับแล้วเรามาทำการล้างลูกสูบแหวนเพราะว่ารถมันไม่ค่อยถ่ายน้ำมันเครื่องทีนี้มันทำให้น้ำมันเครื่องเป็นโคลนตม นะครับอ่ะนะครับเนี่ย เห็นไหมถ้ารถกินน้ำมันเครื่องเราดูสีหัวเทียนเราก็ดูออกเราก็รู้นะครับมันแห้งนะครับมันแห้งหลังจากที่ เราได้ทำการนะครับถอดล้างแหวนลูกสูบไปนะครับสำหรับคนที่ สำหรับคนที่ อ่าบอกมาว่าล้างลูกสูบแล้วแหวนแล้วรถมันจะกินน้ำมันเครื่องมากกว่าเดิมมันจะควันไหลมันจะควันเยอะมากกว่าเดิมก็นี่แหละนะครับผมถึงบอกว่ามันขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับให้ท่านดูแล้วเอาไปนะครับพิจารณาพัฒนาฝีมือให้ดียิ่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเห็นไหมหัวเทียนเขาแห้ง นะครับหัวเทียนเขาแห้งเลยเนี่ยนะครับหลังจากที่ล้างลูกสูบแหวนซึ่งก่อนหน้านี้ควันมันไหลนะครับทุกท่านอ้าวนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็น่าจะตอกหน้ากลับไปสำหรับคนที่บอกว่าล้างลูกสูบแหวนแล้วนะครับมันจะควันนะบอกไว้เลยว่า เวลาที่ประกอบลูกสูบแหวนเข้าไปยังไงยังไงนะครับแหวนมันก็ไม่อยู่ที่เดิมมันหมุนรอบลูกสูบนะครับเพราะว่ามันไม่มีสลักล็อกทีนี้ อ่ารถหลายๆรุ่นจึงต้องออกแบบ ตัวล็อกแหวนนะครับอ่าในรถสี่จังหวะไปหาดูให้เจอมันมีดูนะครับรุ่นไหนค่ายใดนะครับที่เขาทำการล็อกแหวนลูกสูบให้อยู่กับ ให้อยู่กับที่นะครับอ่าเหมือนรถสองจังหวะเลยมันมีอยู่นะครับเพียงแค่ว่า ถ้าเราบอกว่าประสบการณ์คุณยังไม่พอก็คือคุณไปยังไม่ถึงนั่นแหละยังไม่เห็นตรงนั้นนะครับคุณก็เลยไม่รู้ว่ามันมีนั่นเองนะครับทุกท่านเอาละคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ